งานที่ผมเนี่ยจะเป็นงานเอกสารผมทำงานเนี่ยในลักษณะเดิมมาตลอดจะรู้สึกเบื่อหรือว่างานเดิมๆแล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะโดนแก้หลายครั้งรู้สึกท้อหรือว่ามีอารมณ์เสียกับเรื่องบางเรื่อง
เราหยุดปีใหม่ไปเราก็ไปพักผ่อนที่บ้านรู้สึกว่าชีวิตช่วงนั้นมันมีความสุขมากๆเลยเราได้อยู่กับครอบครัวแล้วพอถึงเวลาที่จะต้องมาทำงานเลือกที่จะบอกที่ทำงานว่า ขอพักเดือนหนึ่ง
เราเป็นคน passion สูงเอาใจเข้าไปสู้กับมันเต็มที่ใช่ไหมลูกค้าก็จ้างต่อสุดท้ายอ่ะพอเราเริ่มทำไปเรื่อยๆเราเริ่มแบบ เฮ้ยทำไมงานเราถึงแบบมันดูแย่ลง
ทำไมถึงยังกลับไปทำงานนี้อยู่
การที่เรามีบริษัทแห่งหนึ่งมันมั่นคงมากกว่าผมเนี่ยมีคนข้างหลังอยู่คือครอบครัว
อ๋อ ครับ
ลูก
ครับ
แล้วก็ภรรยา
ผมอยากเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายที่ทำงานแต่ว่าก็คือยากด้วยสภาพครอบครัวก็คืออยู่ที่บ้านดีกว่าเรื่องค่าใช้จ่ายค่าครองชีพก็คือจะไม่สูงมาก
กับเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันความรู้สึกที่เช้ามาตื่นมาแล้วไม่อยากไปทำงาน เบื่อหน่ายกับงานรูทีนเดิมๆภาวะหมดไฟในการทำงานหรือว่าเบิร์นเอาท์นั่นเองครับ เรามาลองสำรวจต้นตอของภาวะหมดไฟไปพร้อมๆกันครับ
ถ้าเป็นณวันนี้ก็คงอยากจะทำงานเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่อยากจะ balance ตัวเองให้มันดีกว่านี้อยากจะ ใส่ passion ให้ตัวเองให้มันมากกว่านี้
ไปมองดูฟ้ากว้างไกล ที่ฝันอาจได้เป็นจริงมีดาวมากมาย ที่ช่วยส่องแสงนำใจ